สวัสดีครับ วันนี้จะพามาตีผึ้งอีกแล้วนะครับ พอดีมาเจอ ขณะกำลังถากหญ้า ถากพวกเถาวัลย์ก็ไปเจอเข้าพอดีเลย นี่รังไม่ใหญ่นะครับ ตีตีไม่ยากครับ เตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็ นี่เลยครับ กาบมะพร้าวไฟแช็กแล้วก็ใบเลื่อยหรือใบมีดก็ได้ครับเอาไว้ไว้ตัดกิ่ง ขั้นตอนแรกก็ต้อง จุดไฟนะครับเพื่อเอาควัน ควันไป ไปไล่ตัวผึ้งอะครับ แล้วก็ไม่ต้องให้ผึ้ง ตายหรือว่า หนีจนหมดแค่เขา เขาเบิกเขาเรียกเบิกครับคือเปิด เปิด ช่องให้เห็นรังอ่ะก็ถือว่า เขาจะไม่ทำร้ายเราแล้ว แล้วก็สามารถตัดได้แล้ว บางคนเขาก็ใช้บุหรี่พ่นก็มีนะครับ แสดงให้เห็นว่าใช้ใช้ควันไม่มากครับ ไม่ต้องถึงขั้นเผาไร่ที่ เหมือนว่าเขาจะได้กลิ่นควันแล้วนะ เห็นไหมครับเขาแหวกหนีเป็นทางเลย เนี่ยขณะนี้ก็ตัดได้แล้ว นี่ครับตัดมาได้แล้วครับ พอดีตอนปีนไปตัดไม่มีคนถ่ายภาพก็เลย ต้องวางกล้องแล้วก็ไป ไป ตัดออกมา เห็นว่าผึ้งก็ ก็ยังบินวนอยู่นะครับแต่เขาจะไม่ทำร้ายเราแล้ว ตอน เอาควันลมแล้ว แล้วเขาเบิกอะแสดงว่าเขา เขาจะไม่ทำเราแล้ว โอเคครับได้รังผึ้งแล้วนะครับ